สวัสดีครับ สาธิตวิธีการใช้งานเครื่องพ่นละอองยา Rossmax รุ่น เอ็น ไอ หกสิบ และ Rossmax เอ็น บี ห้าร้อย ครับ ทั้งสองตัวนี้จะมีระบบการใช้งานที่คล้ายคลึงกันครับ จะแตกต่างตรงที่ว่าตัว เอ็น ไอ หกสิบ นั้นเหมาะกับการใช้งานสำหรับเด็ก และมีดีไซน์รูปการ์ตูนน่ารักครับ จะได้เด็กจะได้ไม่กลัวนะครับ และ เอ็น บี ห้าร้อย เนี่ยเป็นเครื่องแบบ Heavy Duty ครับ เหมาะสำหรับการใช้งานต่อเนื่องเป็นเวลานานๆครับผม วิธีการต่อเครื่องนะครับ ในการเริ่มการใช้งาน หนึ่ง เราจะมีตัว tubing ตัวนี้นะครับ ให้นำไปติดเข้ากับตัวเครื่องครับ นะครับ ติดเข้าตัวกับตัวเครื่อง และอีกฝั่งหนึ่งเราจะใส่กับตัวกระเปาะยาครับ เวลาใส่ลงไปแล้วนะครับ พยายามบิดให้แน่นก่อนนะครับ เอ็น ไอ หกสิบ นั้นตัวที่จะต่อเสริมนั้นเราจะใส่แมสสำหรับเด็กครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับ เอ็น บี ห้าร้อย นั้นเราสามารถเลือกเป็นหน้ากากผู้ใหญ่ หน้ากากเด็ก หรือว่าจะเป็น mouthpiece ก็ได้เหมือนกันครับ เราใส่หน้ากากสำหรับเด็กลงไปแล้ว สังเกตว่ากระเปาะพ่นยาของยี่ห้อ Rossmax เนี่ยเขาจะมีการทำตัวปรับรูลมนะครับ ตัว adjustment valve นี้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเยอะตัวยาหรือว่าลมเนี่ยจะออกเยอะครับ ถ้าเราปิดแล้วตัวยาจะออกน้อยลงครับ ตัวนี้เราก็ปรับได้ตามอัตราการหายใจของคนไข้ได้เลยครับ มาต่อกันนะครับ บิดกระเปาะออกมานะครับ ในทางทวนเข็มนาฬิกาเพื่อเปิดออก หลังจากนั้น หยอดตัวยาเข้าไปครับ การหยอดตัวยาเข้าไปนั้น ตัวกระเปาะจะมีบอกอยู่นะครับ หนึ่งมิลลิลิตร ห้ามิลลิลิตร และก็ max ครับ ให้หยอดตัวยาลงไปอยู่ระหว่าง หนึ่งมิลลิลิตร และ ห้ามิลลิลิตร ครับ ถ้าเกิดหยอดตัวยาเกินสัญลักษณ์ max ตัวนี้ ตัวกระเปาะจะไม่สามารถพ่นยาออกมาได้ครับ หลังจากหยอดยาลงไปภายในกระเปาะแล้วนะครับ ให้ทำการปิดตัวกระเปาะนะครับ โดยให้หมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ตามเข็มนาฬิกา หลังจากนั้นเปิดเครื่องได้เลยครับ นี่ครับ เราจะเห็นว่าจะมีละอองยาออกมานะครับ และถ้าเกิดอยากให้แรงขึ้นก็ทำการปรับ adjustment valve ครับ โดยการบิดให้รูลมขยายใหญ่ขึ้น นี่ครับ ท่านก็จะเห็นว่าลมเนี่ยออกเร็วขึ้นครับ เราสามารถปรับได้ตามอัตราการหายใจของคนไข้ได้เลยครับ ทีนี้ครับต่อมา วิธีการทำความสะอาดนะครับ เจ้าตัว tubing แล้วก็เจ้าตัวแมสเนี่ยเราสามารถล้างด้วยน้ำเปล่าสะอาดได้ครับ แต่ว่าในการใช้งานครั้งต่อไปเราต้องเช็ดหรือว่ารอให้แห้งเสียก่อนครับ เพื่อไม่ให้มีน้ำตกค้างอยู่ในอุปกรณ์ของเราครับ ส่วนตัวกระเปาะนั้นเนื่องจากว่าเป็นยานะครับ อาจจะทำให้ตัวกระเปาะแล้วตรงพ่นยาเนี่ยมันอุดตันได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้น้ำอุ่นนะครับ แช่ให้ท่วมตัวนะครับ เป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาทีครับ เราก็เปิดตัวกระเปาะนี้นะครับ แล้วนำกระเปาะทุกชิ้นส่วนนะครับ ไปแช่ในน้ำอุ่นครับ แต่ไม่ใช่น้ำเดือดนะครับ เป็นน้ำอุ่นอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ องศาครับผม เท่านี้เองครับ นี่แหละครับวิธีการใช้งาน Rossmax เครื่องพ่นยา เอ็น บี ห้าร้อย และ เอ็น ไอ หกสิบ ครับ ขอบคุณครับ